เย้
พี่ครับ
เย้
สวัสดีครับพี่ก้อง
พี่ต้าอู๋สวัสดีครับ วันนี้ทำงานที่ไหนครับ
วันนี้ไปเซ็นทรัลบางนาครับเมกะบางนาครับตายแล้วลูกค้าโกรธเมเจอร์ครับ
ดีใจจังเลย
เป็น FC พี่ก้องนะครับ
เช่นกันครับพี่ต้าอู๋ครับวันนั้นน่ะวันที่ไปเจอกันนั้นไม่ค่อยมีเวลาคุยกันเนาะพวกเราจริงจังกับการทำงานมาก
ใช่ครับ
แต่เขาให้เราเปิดหน้าได้หรือยังเปิดแล้วมั้งเนาะ
เปิดได้แล้วครับคือตอนนั้นเราเจอกันที่รายการ 19 Lab พี่ก้องเก่งมาก
โอ้อยากจะบอกนะครับทีแรกก็เล่าอ่ะทุกคนฟังแล้วแหละว่าทัศนคติในการทำงานศิลปะของต้าอู๋เหมาะกับการทำอาชีพนี้มากเหมาะจริงๆไม่ใช่แค่เป็นคนเบื้องหน้าอย่างเดียว อยากทุกคนเห็นว่าเบื้องหลังเนี่ยต้าอู๋เป็นคนที่มีแบบ มี mindset ในการที่จะเหมือนชวนเพื่อนเข้ามาทำงานได้พอดีมาก คือมองขาดแม้กระทั่งว่าเสียงดีอย่างเดียวไม่ได้นะการร่วมงานของคนอื่นมันต้องได้ด้วยน้องมองขาดไปเป็นอนาคตเลยว่าถ้าเราจะเลือกศิลปินคนหนึ่งมาทำงานในค่ายเนี่ย หนึ่งทัศนคติในการร่วมกับคนอื่นการใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนร่วมงานในค่าย การพบเจอแฟนคลับแฟนเพลงการโอ้โหแบบพอนั่งฟังมันเด็กจริงไหมเนี่ย
ขอบคุณครับ
นี่ความคิดของเด็กจริงไหมเนี่ยพี่ก็เลยแบบโอ้ก็เลยอยากจะคุยกับน้องครับ
ขอบคุณมากครับแล้วก็วันนี้เมื่อกี้ผมเห็นพี่เข้าไปด้วยแล้วเห็นกำลัง
น่ารักมากน่ารักมาก
live ผมเห็นตั้งแต่ที่พี่ช่วยชาวใต้แล้วช่วงนี้
ยินดีมากยินดีมากๆครับเรื่องนั้นครับแต่ต้าอู่เป็นคน ต้าอู่ไม่ได้เป็น ไม่ใช่คนใต้นะแต่ว่า ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ แต่
อ๋อ
ว่าน้องที่ทำงานด้วยน้องออฟโรดเป็นคนใต้ครับ
อ๋อน้องออฟโรด
ใช่ครับ
ต้าอู่กับน้องออฟโรด <laughs> โอเค โอเคน่ารักน่ารักทั้งคู่น่ารักทั้งคู่ แต่ด้วยความเนาะด้วยทรงน้องอ่ะพี่มีเพื่อนคนนึงเป็นคนสงขลาแล้วก็ เราแล้วเขาขาวเขาตีก็เราไม่เข้าใจว่าเขาเป็นคนใต้ไงเขาบอกว่าที่ใต้ก็มีเชื้อสายจีนเยอะ
ใช่คนใต้จีนเยอะครับพี่
ครับ อ๋อแฟนเขาเป็นคนใต้อะไร <laughs> แฟนเขาเป็นคนใต้ <laughs> อะไรวะเนี่ย
ใกล้ยังใกล้ยัง
มาแล้วมาแล้วได้แล้ว
ใกล้ยัง
พี่เต๋อครับ
ใกล้ห้วยร่อง
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่ชาย
ดีครับสวัสดีครับ เห็นตะโกนโหก
อยากจะชวนพี่มาเที่ยวงานห้วยไร่นะครับพี่
ฮะ
มาช่วยมาเที่ยวงานห้วยไร่
เออที่ไหนครับเนี่ยตอนนี้นี่อยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้อยู่สกลครับสกลนครบ้านเกิดผมครับ
โอ้
อยู่บ้าน
โหใหญ่โตนะ
ผิงไฟผิงไฟผิงไฟ
โอ้บ้านเขาดูดีนะ
เออฐานะเขาดีว่ะ
เอามา ไม่เลยครับผม
สกลเหรอครับสกลอากาศเป็นไงครับ
ตอนนี้หนาวแล้วครับ13-14 องศาครับ
อุ้ย
เฮ้ย
อิจฉาครับ
เออ
ตอนนี้ก็หนาวเหมือนกันอยู่ที่ประมาณ25องศาครับเปิดแอร์อยู่
แอร์ครับ
เปิดแอร์ไม่นับ
สามารถลดได้19นะครับตรงนั้นนะครับ take care ทั้งสองท่านนะครับไม่รบกวนแล้วแค่ได้คุยแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะผมเพิ่งมาเอง
เอาผมขอโทษครับ ผมกลัวพี่ๆแบบว่าเมื่อไหร่ได้จะไป
พี่ก้องฝากหนังด้วยนะครับนี่
404 สุขีนิรันดร์ run ครับ
โอ้ 404 404โอเคครับ
404
น้องต้องเตก็โพสต์บ่อยๆ
อ๋ออุ้ยต้องเต
ต้องเตก็น่ารักครับ
ต้องเตน่ารักนะอยากเจอต้องเตอ่ะ
ผมว่ามี
พี่ก้อง ไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมไปสักวันหนึ่งผมจะทำเพลงกับพี่นะ
ยินดีมาก
ผมอยากร้องเพลงอีสานครับ
อันนี้ มีสักขีพยานหลายพันคนละ
ใช่ครับผมว่าอีสานได้อยู่แต่ว่าอยากร้องเพลงอีสานด้วยครับเพราะว่าเพลงแรกที่ผมฝึกร้องเพลงอีสานก็คือเพลงพี่ก้องครับ
เฮ้ย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
รักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป
โอ้โหทำไมตัวใหญ่
นี่
ลูกคอก็ได้นะลูกคอเขามาลูกทุ่งเลยนะ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
นี่ผม ฝึกมาจากเพลงพี่เลยครับมันไปก่อนนะครับพี่
ครับ ยินดีมากๆครับฝากภาพยนตร์ด้วยนะครับแฟนๆที่อยู่ในนี้นะครับ404นะครับตอนนี้ก็ พี่ๆก็น่าจะไปโปรโมทกันใช่ไหมครับตอนนี้ครับ
ใช่ครับ
ใช่วันนี้ไปโปรโมทกันฮะ
เยี่ยมครับ take care ทั้งสองท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ